ตรงไป တည့်တည့်သွား။ ตรงไป။ ตรงมา တည့်တည့်လာ။ ตรงมา เลี้ยวซ้าย ဘယ်ဘက်ကွေ့။ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ညာဘက်ကွေ့။ เลี้ยวขวา ก่อนถึง မရောက်ခင်။ ก่อนถึง เลยไปแล้ว ကျော်သွားပြီ။ เลยไปแล้ว ลงข้างทาง လမ်းဘေးမှာဆင်းမယ်။ ลงข้างทาง หลงทาง လမ်းပျောက်သည်။ หลงทาง ทางม้าลาย လူကူးမျဉ်းကြား။ ทางม้าลาย ทางออก ထွက်ပေါက်။ ทางออก ทางเข้า ဝင်ပေါက်။ ทางเข้า ဝင်ပေါက်။